เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles กันเองครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเขาเรียกว่าทำคลิปเนซึโกะไปนะครับเนซึโกะร่างอสูรนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะเอาเนซึโกะเนี่ยมายำกันบ้างวันนี้ อันนี้ก็เป็นความอยากรู้ส่วนตัวเหมือนกันนะครับเวลาเนซึโกะหรือว่าเหล่าอสูรตัวอื่นโดนท่าไม้ตายของเซนอิสึแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปตั้งนานแล้วผมจะทำไปไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้ออก DLC มาเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาลองดูว่าเวลาเซนอิสึเนี่ยใช้ท่าไม้ตายกับอสูรทุกตัวจะเป็นยังไงครับแต่ว่าไม่ใช่เซนอิสึตัวธรรมดานะครับจะเป็นเซนอิสึที่ใส่ชุดนักเรียนนั่นเองเป็น Academy Uniform นะครับเป็นชุดนักเรียนของเซนอิสึเขานะครับเวลาใช้ท่าไม้ตายมันก็จะมีอะไรออกมาที่ไม่เหมือนกันนะครับ Easter egg อะไรต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยววันนี้จะไปใช้กับเนซึโกะด้วยไม่ใช่อะไรดูซิว่าเนซึโกะร่างอสูรแบบมีเขางอกแบบนี้เซนอิสึจะเป็นยังไงครับแต่คิดว่าไม่น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่เคยลองเลยมาลองพร้อมท่านผู้ชมเลยโอเคก่อนที่ดูการฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยเลยกันนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยเอาละครับได้กดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคตัวแรกนะครับเป็นยูชิโร่นะครับกับทามโยะนั่นเองครับแต่ว่าทามโยะไม่ได้มายืนอยู่แถวนี้นะไม่รู้หายตัวอยู่ที่ไหนนะครับออกมาแต่กับยูชิโร่เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะโดนยูชิโร่อย่างเดียวนะครับผมมานี่ไง
そこでじっとしていてください。
ขอโทษทีนะ
今から服装チェックをします。
ฉันขอเช็คชื่อก่อนเข้าห้องหน่อยเอ้ย <laughs> มันซูมไปที่มือเหรอนี่ ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลย ทำไมอ่ะ ทำไม
服装
มือเป็นอะไร
終わりにしよう。
ทำไม เห็นมือไม่ได้เหรอพอเห็นมือแล้วแบบว่ากลัวนะครับผมก็เลยฟาดเข้าให้ไม่ให้เข้าห้องแต่ว่าถ้ามีธรรมโยออกมานี่น่าจะเจ๋งเนาะอันนี้ไม่มีท่านธรรมโยออกมานะครับน่าจะหายตัวอยู่ก็เลยยูชิโร่นี่รับเต็มๆและตัวละครต่อไปครับเป็นยาฮาบะนั่นเองครับผู้ที่เขาเรียกว่ามีดวงตาอยู่ที่มือนั่นเองโอเคลองดูท่าไม้ตายกับยาฮาบะดูบ้างครับ
そこでじっとしていてください。
ขอโทษทีนะฮะช่วยอยู่ตรงนั้นหน่อย
今から服装チェックをします。
ฉันขอเช็คชื่อนายที <laughs> อียาอีกแล้วโอ้แต่ว่าเห็นแต่นิ้วไม่พูดอะไร ออกไปจากฉันออกไปห่างจากฉันเลยนะ โอเคมันก็คือ
服装チェック
ไม่พูดอะไรว่ะกับยาฮาบะก็คือเห็นดวงตาแล้วก็แบบว่า
終わりにしよう。
<laughs> กลัวแล้วก็กรี๊ดขึ้นมานะครับนั่นแหละอันนี้ไม่มีคำพูดอะไรเนี่ยบางตัวมันก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าที่ซูมเข้าไปก็จะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ซูมไปที่ดวงตานะครับผมและต่อไปครับเป็นซูซามารุนั่นเองครับผู้ที่มี6แขนนะครับเป็นแมงมุมเลยแล้วก็ <laughs> ปาบอลนะครับเอา6แขนเนี่ยปาบอลได้โอเคลองดูอันนี้ไม่มีบอลให้ดูนะดูซิว่ามันจะซูมไปที่อะไร
そこでじっとしていてください。
ล่ะยืนอยู่ตรงนั้นที
今から服装チェックをします。
เธอเป็นคนต่อไปขอเช็คชื่อหน่อยเอ้ย <laughs> นี่ไงกำมืออีกแล้วอะ ออกไปเลย ว่ะไอพอไม่มีอาวุธอยู่ที่มือมันก็จะซูมเข้าไปที่มืออะเนาะนะครับแต่ว่ามันกลัวอะไรวะ <laughs> มันกลัวมือเฉยๆเหรอแต่ว่าอันนี้มี6แขนเข้าใจได้อยู่มันก็น่ากลัวอยู่เอาละครับต่อไปเป็นลุยนั่นเองครับแต่ว่าลุยเนี่ยจะไม่แบบว่าใช้มือต่อสู้นะครับจะเป็นเส้นใยในการต่อสู้มาดูซิเป็นยังไง
そこでじっとしていてください。
เอาล่ะคนต่อไปช่วยยืนอยู่ตรงนั้นทีฉันขอเช็คชื่อหน่อย
今から服装チェックをします。
เอ้ย นายเอาของอันตรายอย่างนั้นเข้ามาในห้องได้ยังไง ออกไปจากห้องเลย <laughs> เอาเส้นด้ายเข้าห้องเป็นของอันตรายเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อย่างลุยมันก็จะซูมไปที่เส้นด้ายนะครับผมเส้นด้ายเลยว่ามันเป็นเส้นใยเนาะใยแมงมุมนะครับก็บอกว่าอันตรายเลยก็แบบออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้เลย <laughs> อันตรายตรงไหนแต่มันก็อันตรายจริงๆแหละถ้ามันอยู่กับลุยนะและตัวละครต่อไปครับเป็นเอ็นมูนั่นเองครับจากเขาเรียกว่ารถไฟนิรันดร์นะครับผมตรงนี้เอ็นมูก็จะมีมือที่อยู่บน หลังแขนนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่หลังแขนหลังมือสิเดี๋ยวดูซิว่ามันซูมไปที่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่น่าจะซูมไปที่ตรงนั้นนะครับ
そこでじっとしていてください。
เหมือนเดิมเลยข้อความช่วยยืนอยู่นั้นทีฉันจะขอเช็คชื่อหน่อยนี่ไงซูมไปที่มือจริงด้วย
今から服装チェックをします。
<laughs> แล้วมือแบบว่าอ้าปากด้วยนะเมื่อกี้ อ้าปากแบบงับงับนี่ไงเรียบร้อย
勝てば人服装チェック。
มาอ้าปากใส่ก็ไม่ให้เข้าห้องสิทีหลังอย่าเอามือมาด้วยเอาปากเอาไม่ใช่มีอย่าเอามือมาด้วยอย่าเอาปากเอาปากที่2มาด้วยเอามาแค่ปากเดียวพอต่อไปครับเป็นอากาสะนะครับอากาสะนี่ก็จะเป็นตัวละครที่ใช้มือต่อสู้นะครับผมรู้สึกตัวนี้จะเคยทำไปแล้วเมื่อ
終わりにしよ
はい、そこでじっとしていてください。
ซูมไปที่มือแหละ เอาละคนต่อไป
今から服装チェックをします。
ขอเช็คชื่อหน่อยนะ เฮ้ยนี่นายกำหมัดเข้าห้องมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่เข้าห้องหรอก อันนี้ไม่ได้ตามแปลนะอันนี้ผมแปลอัตโนมัติ
人気服装チェック。
<laughs> แปลตามสถานการณ์โอเคมันก็คือมันก็มีกำหมัดบอกว่าแล้วมันเป็นหมัดของอากาสะไงมันจะให้เข้าห้องได้ยังไงถูกไหมไม่ให้เข้าห้องล็อกก่อนที่เราจะไปดูเนซึโกะแบบว่าร่างอสูรเต็มตัวครับเรามาดูร่างธรรมดากันก่อนละกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูร่างอสูรเต็มตัวร่างธรรมดานี่จะเป็นยังไงฮะตรงนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่าครับ
終わりにしよう。
そこでじっとしていてください。
ขอ เฮ้ย อยู่ดีๆก็อึ้ง มองใกล้ๆแล้ว <laughs> น่ารักจังเลยเนี่ยเธอ นี่มาแต่งงานกับฉันได้ไหมแต่งอะไรแล้วตบหน้า <laughs> แล้วเนซึโกะก็ล้มลงไปครับ
服装チェック。
เรียบร้อยโอ้โห
終わりにしよう。
ท่านี้นี่มันอันนี้ก็คือท่าหลักนะครับที่ยังเนซึโกะยังเป็นร่างแบบว่าร่างธรรมดานะเพราะว่าร่างนี้มันก็ยังน่ารักปุ๊กปิ๊กอยู่นะครับผมไม่รู้จะเรียกยังไง มันก็ยังดูน่ารักยังไม่ดูแบบมีเขางอกมาเซนิสึก็เลยแบบว่าชมว่าน่ารักหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูตัวใหญ่ดูฮะต่อไปครับเป็นเนซึโกะอีกตัวแล้วกันครับผมลืมไปว่ามีตัวนี้ด้วยนะเนซึโกะใส่ชุดนักเรียนตัวนี้น่ารักเลยก็คงเหมือนกันครับผมว่า
そこでじっとしていてください。
ช่วยยืนอยู่ตรงนั้นที เฮ้ย
よく見ると。
ถ้ามองใกล้ๆแล้ว เหมือนเดิมเลย <laughs> โยนทิ้งเลย น่ารักจังเลย จุ๊บทีนะนี่แต่งงานกับฉันได้ไหมอ่ะนี่ไงเราแต่งกับใคร ตบหน้าทิ้งเลย
勝てば忍クソチェック。
นั่นแหละครับผมนี่ก็คือเนซึโกะร่างธรรมดาโอเคตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนซึโกะร่างเขาเรียกว่าร่างอสูรกันดีกว่าว่าเป็นยังไงมาดูซิว่าเนซึโกะร่างนี้มันจะแตกต่างจากร่างอื่นหรือว่าตัวอื่นๆหรือเปล่าครับอันนี้โอ้โหผมลุ้นเลยว่ะผมลุ้นเลยมาลองดูครับยังไม่เคยเห็นเลย
終わりにしよう。はい、そこでじっとしていてください。
โอเคช่วยยืนอยู่ตรงนั้นที
これは。
เธอนี่
ねえ。
<laughs> ถึงเธอจะแตกต่างไปจากปกติแต่เนซึโกะก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ นี่แต่งงานกับฉันได้ไหมอ่ะ โดนตบหน้าเฮ้ย อันนี้คำพูดไม่เหมือนเดิมเว้ยท่านผู้ชม คำพูดเปลี่ยนไปว่ะมันไม่เหมือนกับ ตัวอื่นว่ะหรือว่าเนซึโกะตัวอื่นเลยเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนไปจริงขออีกรอบสิ
はい、そこでじっとしていてください。
แต่ตรงนี้เหมือนเดิมครับบอกให้ยืนอยู่เฉยๆแต่ว่ามันสะดุ้งนี่ดิพอสะดุ้งแล้วแบบเธอนี่
ねえ。いつもと雰囲気の違う
ถึงเธอจะแตกต่างไปจากปกติแต่เนซึโกะก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย
僕と結婚
นี่ฉันมีไอเดียดีๆมาแต่งงานกับฉันไหมนี่ไงโดนตบหน้าเขาให้ ว่ะ เจ๋งเจ๋ง
勝てばクソをチェック。
คำพูดเปลี่ยนไปจริงด้วยครับโอเคแสดงว่านี่ถือว่าเป็น
終わりにしよう。
Easter egg อย่างหนึ่งนะตัวอื่นไม่พูดแบบนี้นะครับตัวอื่นมันก็จะพูดบ้างไม่พูดบ้างหรือพูดซ้ำๆกันนะครับก็คือเอาของอันตรายเข้าห้องอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ไม่ครับนี่คือเปลี่ยนคำพูดไปเลยนะครับผมเอาละครับแล้วนี่ก็คืออสูรทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมเอาเซนอิสึมาใช้ท่าไม้ตายด้วยเนี่ยมันยังเหลืออีก2ตัวที่ยังไม่มานะเป็น DLC อันนี้ก็ต้องไว้คราวหน้าดูว่าจะเป็นยังไงครับเอาละครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ